ทำไม CPS Chaps ถึงเลือกที่จะเปลี่ยนชื่อและโลโก้หลังจากที่ทำแบรนด์มายาวนาน Branding หนึ่งศูนย์หนึ่ง กับ BOB V A C วันนี้จะมาพูดถึงกลยุทธ์และเหตุผลในการรีแบรนด์ของแบรนด์ CPS Chaps ที่ตัดสินใจรีแบรนด์พร้อมกับการเปลี่ยนชื่อและโลโก้ ซึ่งการเปลี่ยนชื่อแบรนด์เนี่ย ถ้าเป็นคนที่ทำแบรนด์จะรู้ดีว่านี่เป็นเรื่องใหญ่มากๆ เพราะชื่อแบรนด์คือภาพจำแรกที่ลูกค้าเราจะจำได้ แต่กรณีของ Chaps น่าสนใจมาก ๆ ทางแบรนด์เลือกที่จะมีเพียงคำว่า CPS เท่านั้น แค่ปรับสั้นลงทำให้ชื่อแบรนด์ดูเท่ และมีความลึกลับสากลมากขึ้น รวมไปถึงโลโก้ใหม่ที่ออกแบบให้มีความมินิมอล อ่านง่าย และสื่อสารกับลูกค้าได้ง่ายด้วย ส่วนการเว้นวรรคของโลโก้ CPS เขาตั้งใจเป็นเหมือน Space ที่ให้เราเติมความเป็นตัวเองได้เต็มที่ แต่สิ่งที่สำคัญในการรีแบรนด์เนี่ยคือการสร้าง awareness ให้มากพอที่จะทำให้ลูกค้ารู้ว่า CPS Chaps เปลี่ยนชื่อแล้ว ซึ่งทาง CPS ก็เล่นใหญ่ด้วยการไป wrap BTS ทั้งข้างนอกตัวรถ และมีวิดีโอที่จุดยืนรอ เพื่อเน้นย้ำการรีแบรนด์ตรงนี้ด้วย แต่จุดขายที่สำคัญของ CPS ยังคงเป็น Denim Curator หรือแบรนด์ที่เชี่ยวชาญเรื่องยีน โดยจะมีสินค้าหลากหลายแบบให้เลือก ใส่ง่าย ทรงสวย taste ดี ใส่ในชีวิตประจำวันได้ และการรีแบรนด์นี้จะทำให้ภาพลักษณ์ของ CPS ดูใหม่ขึ้น ซิ่งขึ้น และมีการลบภาพจำเดิมๆ เพื่อดึงลูกค้าใหม่เข้ามามากขึ้น เพราะบางครั้งการไม่เปลี่ยนมันอาจจะเสี่ยงมากกว่าการเปลี่ยน เพื่อนๆคิดยังไงกับการรีแบรนด์ครั้งนี้อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ